ฮัลโหลมาค่ะทุกคนมาดูรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะที่ทุกคนใฝ่ฝันกันนะ จะบอกว่าคันนี้นะคะออปชั่นจัดเต็มมากๆ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจ แบบว่าโอ้โหสีฉ่ำๆสวยๆแบบนี้ นะคะ นี่เลยนะ เบาะเขานะคะจะสามารถปรับไฟฟ้าได้นี่เลยนะคะปรับไฟฟ้าได้นะคะ6ทิศทาง นี่เลยจ้าก็ปรับได้เลยนะคะทุกคน ก็ด้านในนะคะเป็น interior สีเบจนะคะพร้อมกับลายไม้ นะคะสวยๆแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราสบายตาเข้าไปอีกนะคะนี่เรามาเปิดกันค่ะนี่เป็นเก๊ะนะคะใส่ของกระจุกกระจิกได้นะคะ ซ่อนอยู่ในแบบว่ากรอบลายไม้แบบนี้สวยมากๆนะจ๊ะตรงนี้อะไรเอ่ยนะคะนี่ นะคะเป็นนะคะที่จุดบุหรี่นั่นเองนะคะที่เขี่ยบุหรี่ตรงนี้ <laughs> นะคะนี่ช่องใส่ซีดีนะคะตรงนี้ให้ด้วยนะคะตรงคอนโซลก็จะรองรับนะคะหลายๆอย่างนะคะครบเซตทุกอย่างเลยนะคะปรับแอร์ได้นะคะนี่ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะมี FM AM Disc AUX นะคะให้พร้อมแล้วนะคะคันนี้เป็นตัว Navi ก็จะมีแบบปรับ Navigator ได้นะคะควบคุมที่หน้าจอนี้เลยนะคะช่องแอร์แบบใหญ่กว้างมากนะคะยิ่งรถกว้างช่องแอร์ก็จะยิ่งใหญ่ตามนะคะนี่แอร์ข้างๆนะคะ ใหญ่ขนาดนี้นะคะทั้ง4ช่องเลยนะคะนี่เก๊ะของเขานะ แบบใหญ่กว้างมากด้วยนะคะโอเคนะคะสำหรับม่านบังแดดล่ะเป็นยังไงบ้าง ม่านบังแดดของเขานะคะเปิดมานี่ก็จะ ส่องกระจกได้น่ารักนะคะแล้วก็จะมีไฟนะคะ สีไฟสำหรับแต่งหน้าได้ด้วยนะทุกคนนี่ นะคะสามารถเปิดไฟแบบนี้ได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นกล่องใส่แว่นนะคะอยู่ด้านบน นะจ๊ะ นี่นะคะ เราดูกันไปทีละจุดนะสำหรับนะคะพวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะปรับโหมดทุกอย่างได้ควบคุมหน้าจอได้ตรงนี้นะคะแล้วก็สามารถขับแบบ Cruise Control มาดูกัน Cruise Control แบบนี้ นะคะได้ด้วยนะจ๊ะ คันนี้ก็ขับแบบเกียร์ออโต้นะคะนี่หัวเกียร์เขาก็จะแบบจับกระชับนะคะแบบนี้ให้เราด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราลองไปนั่งเป็นผู้บริหารด้านหลังกันดีกว่านะคะทุกคนมาดูกันเลย เอาล่ะ มาดูกันที่ด้านหลังนิดนึงนะคะ นี่ด้านหลังนะลองสมมุติว่าเราเป็นผู้บริหารนะเราก็จะนั่งสบายอันนี้เราเลื่อนเบาะกว้างมานะเราสามารถแบบว่าขยับไปนะคะเพิ่มพื้นที่ได้ด้านหลังก็จะมีช่องแอร์นะคะให้ถึง2ตำแหน่งด้วยกันนะคะมีลายไม้ด้วยนะคะเย็นฉ่ำทุกที่นั่งจริงๆนะคะ นี่ด้านข้างนะคะมีที่เคลียร์บุหรี่นะคะกล่องใส่ของตรงนี้ข้างๆประตูกระจุกกระจิกนะคะมีดวงไฟตรงนี้ให้ด้วย นะคะนี่แล้วก็จะมีลายไม้ด้านข้าง นะคะสำหรับประตูทุกบานให้แล้ว นี่ มีไฟด้านข้างด้วยโอ้โหไฟเขาเยอะนะคะ ถ้าใครแบบว่าแบบฉุกละหุกต้องแต่งตัวในรถเนี่ยพลอยว่าสบายค่ะเนาะรถกว้างมากจริงๆนะคะ ด้านหลังก็จะมีแบบในส่วนของลำโพงนะคะ ถึง 3 ตัวเลยนะคะ ที่พักแขนล่ะ นี่ที่พักแขนนะคะ ก็จะมีลายไม้แบบนี้นะคะ ไว้ใส่ของได้ด้วยนะจ๊ะกล่องลายไม้ของเราสวยเก๋มากนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นประตูโดเรมอนนะคะ ถ้าไม่สะดวกลงจากรถนะคะ สามารถหยิบของด้านหลังที่เราเตรียมไว้นะคะ เปลี่ยนชุด เปลี่ยนรองเท้านะคะ หยิบขนมมากินเล่นได้จากช่องด้านหลังเลยนะคะ เป็นช่องสัมภาระด้านหลังของเรานั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่พออยากจะเสนอให้เราได้เป็นเจ้าของกันแบบง่ายๆ สบายๆนะคะ คันนี้ราคานะคะ พิเศษอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นทุกคนนะคะ นี่ก็จะเป็นสีแบบนี้เลย นะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ สวยมากๆนะ ทุกคนคันนี้สามารถจบสดได้นะคะ พิเศษเลยอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ เป็น Accord EL Navy นะคะ เครื่อง 2,400 เกียร์ออโต้นะ คันนี้ผ่อน 6 ปีเท่านั้น 72 งวดนะคะ ที่ 8,643 บาท ฝากกันไว้ด้วยจองได้เลยนะคะ จอง 1,000 บาทวันนี้นะคะ เอามาแลกเป็นเงินออกรถนะคะ 0 บาท แล้วก็เรามีอั่งเปาแจกให้ด้วยนะ มูลค่าสูงสุดถึง 30,000 บาท อย่ารอช้า พร้อมแล้วจองมาเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะคะ